สวัสดีครับดูผมทีมงานเบนซาวอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชม power ครับหลังจากที่ตอนเที่ยงลงไป แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูป power ให้ดูนะครับ ก็กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เป็น power ของค่าย PY Audio นะครับ รุ่น 2004 นะครับ เป็นไฟเฉียงนะครับ สวยงามมากรุ่นนี้สุดยอดเลย แต่ว่าไม่ได้เปิดข้างในให้ดูนะครับ รู้ว่าจะเป็น2004ก็พอ มีมาดอก ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีตู้รองนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลองอยู่บ้านนี้ลองอยู่ที่ห้องที่ทำงานนะครับ เพราะว่าที่บ้านก็ลองไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่ามีตาป่วยอยู่ข้างๆบ้านครับ ก็ลองเนี่ยครับลองตู้โซนี่นี่ครับ <laughs> ลองตู้โซนี่น้อยๆนี่แหละครับนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ สวยนะครับ สวยงามจริงๆครับตัวนี้ มาประจำการอยู่ที่ทีมงานเบนซาวเลยนะครับ เปิดสักครู่ นี่นะครับ
เรื่องแม่เก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหยิบสายน้องสิคอยเลี้ยงซอย ยันแต่โตน้องที่งาม เมียเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังได้บัดน้องสิลองเว้า